วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีไทยอีกตนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น iconic เหมือนกันของเซิร์ฟผีไทยของเรานะฮะนั่นก็คือผีเปรตนั่นเอง
อืม โอ้
พอพูดชื่อนี้เรามีภาพจำน่าจะคล้ายๆกันทุกคน
อือฮึ
น่าจะเหมือนกันเลยด้วยอาจจะต้อง
อืม
สูงสูงอ่าปากจู
สูง อืม
มือเท่าใบลาน
เสียงอ่ามือเท่าใบลานใช่แล้วก็อาจจะมาจากเกิดจากการที่ทำบาปด้วยการทำร้ายบุพการีตีพ่อตีแม่
อา อืม
ถ้าเราพูดถึงเปรตเราจะได้ยินเรื่องกรรมเนี่ยแหละตีพ่อตีแม่
อืม ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าตามตำนานความเชื่อของคนไทยมันจะแค่ตีพ่อตีแม่แล้วเป็นเปรตเลยหรือเปล่าอันเนี้ยเดี๋ยว
อืม
ต้องลองฟังวิกับวัดครับว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้าง
อา ได้เลยครับ ครับ
ก็คือเอาจริงๆอะภาพจำการเป็นเปรตก็อย่างที่เราเล่ามาแหละ มันอาจจะด้วยการที่เราเติบโตมาการถูกสอนว่าถ้าเราตีพ่อตีแม่หรือเถียงเนี่ย
อ่ะ
อืม
ตายไปเนาะเราจะกลายเป็นเปรตนั่นก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นเด็กที่ประพฤติดี
เออ
อ๋อ
ไม่เถียงพ่อแม่แต่ก็แอบเถียงอยู่
ก็เถียงนะ
ก็เถียงอยู่ก็ให้ชอดชอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราจะรอดไหม
ก็ไม่น่ารอดแต่จริงๆอะมันไม่ได้มีแค่
อาไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
เออไม่น่ารอด
เฮ้ยโอ้โฮ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีแค่การตีพ่อตีแม่บางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนว่าแค่เล็กน้อยอะนั่นก็ทำให้เรา
<laughs> อืม
อืม
กลายเป็นเปรตได้
เฮ้ย
เออซึ่งพอรู้แล้วก็ว้าวเหมือนกันแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นน่ะมาย้อนเรื่องของตำนานกันก่อนเอาจริงๆอะความเชื่อเรื่องเปรตอะมีมาก่อนศาสนาพุทธ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนานกว่าศาสนาพุทธมันคือ สองพัน กว่าปีเลยนะ
อือ
แปลว่าเปรตมีมาก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหม
ใช่เปรตเนี่ยเดิมอะที่เจอมามันเป็นความเชื่อที่อยู่ในศาสนาฮินดูที่อินเดียเออ
อ๋อ
เขาบอกว่าคนเราอะพอตายไปแล้วอะ
อืม
จะต้องกลายไปเป็นเปรตก่อน
หมายถึงว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับ
อืม
เป็นเปรตเลย
ใช่ตายไปแล้วกลายเป็นเปรตเลย
อ่า อืม
ซึ่งการเป็นเปรตในที่เนี้ยจะไม่มีรูปร่างอย่างที่เราเชื่อกันว่าตัวสูงปากจู๋ทะลุเข็มมือเท่าใบลานเปรตในที่เนี้ยจะเป็นกายละเอียดก็คือไม่มีรูปลักษณ์อารมณ์เหมือนแบบอาจจะเป็นดวงจิตอะไรเงี้ยซึ่งกายของเปรตอันเนี้ยจะประกอบด้วยอากาศธาตุแล้วก็ธาตุลมจะไม่มีธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำโดยตามความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าสามธาตุเนี้ยเป็นธาตุที่สำคัญที่สามารถทำให้เชื่อมต่อกับโลกได้พอเขาไม่มีสามธาตุนี้เขาจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับโลกได้ทำให้เขาไม่สามารถกินได้หรือว่ารับส่วนบุญที่คนอุทิศส่วนกุศลไปให้ได้จนต่อเมื่อมีญาติพี่น้องประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรืออะไรซัมติงอะไรเงี้ยเขาจะได้เลื่อนขั้นจากเปรตกลายเป็นปิตระซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษ
อ่า
อืม
ก็คือเหมือนกับความเชื่อของคนฮินดูอ่ะพอคนที่ตายไปจะมีสองแบบ
อืม
คือหนึ่งเป็นเปรต
อืม
ซึ่งอาจจะทำกรรมทำอะไรมาต้องมาอยู่โซนนี้ก่อนเป็นโซนพัก
อืม ช่วงรอ ช่วงรอ
อ่าช่วงรอ turn ขึ้นมา
อืม
แล้วพอได้รับการประกอบพิธีกรรมอาจจะมีทำถวายส่วนกุศลอะไรที่มันถูกต้องตามประเพณีเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเป็น
อืม เป็นปีตะละ
อ่า
กลายจากเปรตกลายเป็นวิญญาณบรรพบุรุษละ
พอบอกว่าย้อนไปเป็นของต้นกำเนิดเป็นของฮินดูเพราะว่าประเทศไทยเราก็เริ่มต้นพุทธศาสนามาจากจากทางอินเดียเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อืม
อืมแล้วอย่างอย่างในในแบบทางพุทธศาสนามันมีการพูดถึงเรื่องเปรตยังไงบ้างไหม
อันนี้มันมีอยู่ในตัวคัมภีร์ทางศาสนา คือต้องมองภาพก่อนว่าไทยได้รับอารยธรรมแบบอินเดีย ทั้งฮินดูทั้งพุทธเรารับเข้ามา พอรับเข้ามาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันมีเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในสองศาสนานี้ มันมีเรื่องเปรตเรื่องภพเรื่องภูมิ คือความเชื่อนี้จะไม่ปรากฏในมุมอื่นของโลกเท่าไหร่ เพราะว่าความเชื่ออื่นๆเขาจะเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวกันเกือบหมด
อ่าใช่ใช่
ในขณะที่ประเทศที่ได้รับอิทธิพลอินเดียที่เป็นฮินดูกับพุทธเนี่ย
เออ
จะมีภพภูมิอื่นๆ มีเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
อืมเพราะจริงๆก็มีหลายประเทศอ่าลาวหรือจีนญี่ปุ่น
ลาวจีนญี่ปุ่น
อืม
เกาหลี
เออ
คือประเทศที่รับอิทธิพลอินเดียทั้งหลาย
แปลแปลว่าประเทศประเทศพวกนี้อาจจะมีเปรตทุกประเทศเลยพี่
อ่าใช่ใช่ คือพอมาเป็นของฮินดูเนี่ยเป็นลักษณะของอำนาจดวงจิตบางอย่าง แต่พอเป็นพุทธเนี่ยจะมีการขยายความเปรตแตกต่างจากฮินดูอ่าก็คือมันมีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์อรรถกถาจะมีอีกเรื่องนึงที่จริงที่ชัดเจนมากคือหนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วงเคยเรียนกันตอนมัธยมอธิบายให้คำจำกัดความของเปรตเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจดวงจิตแล้วทีนี้จะเป็นเรื่องของสภาพเนื้อหนังด้วยก็คือเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ในส่วนที่เป็นทุกขติภูมิหรืออบายภูมิคือจักรวาลพุทธเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสองฝั่งมันจะมีสุคติกับทุคติสุคติก็คือไปเป็นเทวดาเป็นพรหม
อ่า ที่ชอบที่ชอบ
ไปที่ชอบไปนิพพานส่วนทุคติจะเป็นที่ที่ไม่ชอบเป็นอบายภูมิเขาจะแบ่งเป็นสี่จำพวก
อ่าอ่าอ่า อ่า สี่นะ
อ่ามีนรกมีเดรัจฉานมีเปรตแล้วก็มีอสุรกายเปรตเป็นหนึ่งในสับเซตนี้
อื
อ่าเป็นเปรตภูมิการเป็นเปรตเนี่ยก็คือรูปร่างของอมนุษย์ชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างเยอะมากๆหลายแบบหลายจำพวก
ม
อืม
ตามแต่อกุศลกรรมก็คือกรรมชั่วที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์
อืม
ทำกรรมชั่วแบบหนึ่งอาจจะกลายเป็นเปรตแบบหนึ่งทำกรรมชั่วอีกแบบหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นเปรตที่แตกต่างกันไปตามสภาพกรรมนั้นๆของตนนั่นแหละก็คือจากการเป็นอำนาจดวงจิตถ่ายโอนช่วงเปลี่ยนผ่านในศาสนาฮินดูเนี่ยจะเป็นสภาพของการลัดผลกรรม ในศาสนาพุทธ
หมายถึงว่ามันก็จะสอดคล้องกับผลกรรมที่ได้ทำไว้ก่อนตาย พอตายไปแล้วผลชั่วนั้นผลกรรมนั้นก็จะมาสะท้อนออกมาในในสภาพรูปลักษณ์ของเปรตตนนั้นๆใช่ไหมอืม
อาใช่จะสะท้อนแบบนั้นซึ่งในพระคัมภีร์ในอรรถกถาในหนังสือเนี่ยแบ่งประเภทของเปรตไว้เยอะมากๆเรียกว่าประมาณสามสิบเจ็ดจำพวกได้
อืม อืม สามสิบเจ็ดพี่คิมไททันมีกี่ประเภท
โอ้โฮ
<laughs>
มีเกราะ มีนู่นเฮ้ยไม่ใช่
เออประมาณ <laughs> ประมาณเจ็ดแปดประเภทเองอ่ะโอ้โหเปรตมีสามสิบเจ็ดประเภท
อื้อฮือ
เปรตมีสามสิบเจ็ดซึ่งแบ่งละเอียดยิบย่อยมากๆแต่เดี๋ยวเราจะมาขอพูดถึงการแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ก่อนไปที่ประเภทแรกเลย
ประเภทแรก
ประเภทแรกเรียกว่าปรทัตทูปะชีวิกเปรต
โอ้โห
อื้อฮือ
ออกเสียงยากมากเลย
ออกเสียงยากจริงเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่รอรับส่วนบุญรอรับอย่างเดียวเพราะเป็นเปรตชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถรับส่วนบุญได้
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็คือไอ้สามสิบเจ็ดกว่าประเภทเนี่ยมีแค่ประเภทนี้ประเภทเดียวที่สามารถรับส่วนบุญได้
อ่ะถูก
โอ้โห
ก็คือมีญาติพี่น้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพราะเขาเป็นเปรตที่บาปกรรมเนี่ยหนักหนาน้อยกว่าเปรตอื่นๆทั้งหมด
อืม
เรียกว่าอยู่ในสภาพในสถานะที่ยังขอรับส่วนบุญจากผู้อื่นได้มีความทรมานน้อยกว่าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยจะทำบาปทำกรรมน้อยกว่าคนอื่นเขาประเภทต่อมาเรียกว่าขุปปิปาสิกเปรตอันนี้เป็นเปรตที่ถูกทรมานให้ได้รับความอดอยากหิวข้าวหิวน้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ยเปรตพวกนี้ตอนที่ยังมีชีวิตเป็นคนเขาเป็นคนที่ตระหนี่ทีเหนียวไม่ช่วยเหลือผู้อื่น
อืม
มีคนมาขอข้าวขอน้ำไม่ยอมให้หรือถ้าให้ก็ให้ด้วยความรู้สึกไม่เต็มใจให้แบบขอไปที
ก็คือเท่านี้ก็สามารถเป็นเปรตได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วจริงเหรอแค่นี้
อันนี้ ให้เราตีต่างไว้ก่อนนี่เป็นคัมภีร์ทางศาสนา
อ่าอ่า
อืม
อ่า
แต่โบราณ
ใช่ใช่ก็อย่างที่เราเคยพูดอยู่ว่าทำบาปนี่เดี๋ยวก็กลายเป็นเปรตในความเชื่อทางฮินดู
อ่าโอเค
อืม
เนี่ยอันนี้มันเป็นการส่งต่อกันทางความเชื่อแต่ขอให้จำกัดวงนี้ไว้ก่อนว่าอยู่ในคัมภีร์ทางศาสนา
อืม อ่า กำ
อืม
กำลังคิดเลยว่าแบบแม่ซื้อปากกามาให้เราใช้เราก็ไม่อยากแบ่งเพื่อนใช้อ่ะแม่อุตส่าห์ซื้อให้
อืม
น่ากลายเป็นเปรตแล้วเรียบร้อย
เราตายเป็นเปรตเลยนะ
เดี๋ยวผมขอยืมเงินก่อนเลย ถ้าไม่ให้ก็
โอ้โหผมก็ไม่ให้ก็ผมก็เป็นเปรตเหมือนกัน
เป็นเปรต <chuckles> ถ้าไม่อยากเป็น เปรต ส่งเงินมา
เงินเราแท้ๆอืม
คือณตอนนี้จะยืมอะไรรีบยืมกันเลยเพราะไม่มีใครกล้าปฏิเสธแล้ว
อ๋อใช่ฟังเรื่องนี้แล้วแบบเดี๋ยวเป็นเปรตแน่เลยวันนิดเดียวก็เป็นละอืม
แต่ไปดูประเภทอื่นๆจะเห็นว่าเราจะสามารถเป็นเปรตได้อีกหลายวิธีมาก
อ่าต่อต่อ <laughs> โอ้
เธอเองก็เป็นได้นะ
ๆฟังฟัง
อืมเปรตน่ะ
ประเภทต่อมาเรียกว่านิชามตันหิกเปรตเป็นเปรตประเภทที่ถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา
อืม
คือไม่ได้เผาแค่ข้างนอกร่างกายนะจะมีไฟสุมอยู่ในร่างกายด้วยอยู่ในสภาพที่ได้รับความทนทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้
อืม
ประเภทที่สี่คือการละกันจิกเปรตอันนี้เป็นเปรตที่มีลักษณะเป็นอสุรกายชนิดหนึ่ง
อืม
มีส่วนสูงถึงสามคาวุตเป็นเลขที่ตีได้ประมาณสามกิโลเมตร
โอ้โฮ
โอ้
สูงกว่าตึกใบหยก
ไททันมหึมา
อืม
ก็คือเป็นเปรตที่ลักษณะทรมานเช่นกันนะ เพราะว่า
เออ
เลือดเนื้อเนี่ยไม่ค่อยจะมี
อืม
อยู่กับความทนทรมาน ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับใบไม้แห้ง
อืม
โอ้
อ๋อ
อืม
แล้วก็มีตาที่โปนออกมานอกหัวเหมือนปู
อืม
อืม
แบบยืดมาอย่างงี้
น่าจะต้องยืดออกไปนะ แล้วก็กลมๆนิดนึง
ยืดอย่างงี้ เฮ้ยเริ่มเป็น monster แล้วเริ่มแบบ
อ่า ถ้าเรานึกภาพเป็น monster เลยแล้วก็มีปากจู่เท่ารูเข็มอยู่ตรงกลางศีรษะ
อืม อ๋อนี่คือตัวนี้อ่า
อ้าวอยู่แต่อยู่กลางศีรษะป่ะอยู่กลางศีรษะ
ปากจูอยู่กลางศีรษะ
ถ้าเกิดเราตีภาพเนี่ยเป็นเหมือนหัวกลมๆ
อืม
แล้วก็มีปากอยู่ตรงกลาง
เหมือนยุงวะ
ปากอยู่กลางแต่ตายื่นออกไป
ตายื่นออกไป
อืม
เหมือนยุง
เฮ้ยน่าทำการ์ตูนทำอะไรเหมือนกันนะ
อันเนี้ย ถ้าเกิดวาดภาพออกมานี่ก็คือดูแปลกไปเลยซึ่งเนี่ยคือสี่ประเภทหลักๆของการเป็นเปรต
เออนะ
อืมแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่นี้ยังมีอันที่แปลกอีกก็คือมีอันนึงหนูชอบมากชื่อว่าวันตาสเปตคือรูปร่างอาจจะไม่ได้น่ากลัวแต่กรรมที่เขาต้องต้องทำอ่ะมันมันน่ากลัวมันมันไม่ชวนน่ากลัวมันชวนแบบอีวอะเขาเป็นเปรตที่ต้องรับโทษโดยการกินเสมหะกินอ้วกี
อืม อ่า อ
เป็นอาหารซึ่งมันเป็นบาป <laughs> มันเป็นบาปที่เกิดจากการที่เวลาเขาโมโหหรือทะเลาะกับใครอ่ะเขาถ่มน้ำลาย
<coughs> เจ็บคอ
อ
หรือการที่เขาเนี่ยืไปถ่มน้ำลายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะเลยกลายเป็นเปรตชนิดนี้ที่ต้องกินอ้วกกินอาเจียนกินน้ำลายกินเสมหะของตัวเอง
ม
เวลาเรามีเสมหะ
อืม
เราก็อยากจะถุยทิ้งอะ
อืม
แต่อันเนี้ย
ตอนนี้เราเริ่มไม่กล้าถุยแล้ว
เพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตายไปเราต้องกินมันไม่หยุดเลย
เราอาจจะต้องกลายเป็นเปรต ไม่แต่ก็สมมติว่าเราไม่ได้ถมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เป็นไรไงถ้าแบบเป็น
อ๋อ
เค
ที่เป็นทาง
แต่อย่างอย่างอย่างเงี้ยตุ๊บเป็นไหม
ไม่เป็นแต่ก็ไม่ควร <laughs>
อ๋อไม่เป็นเหรอ อ๋อโอเคไม่ควรไม่ควรอย่าเลียนแบบนะครับ
แล้วเห็นไหมว่าแบบเธอเองก็เป็นได้นะเปรตอะแล้วมันยังมีอีกชนิดต่อไปสัตตถังคเปรต
เออ
เป็นเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาวเป็นใบมีด
เฟดดี้คูเกิล
ใช่อันเนี้ยกรรมที่เขาทำเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาชอบตีพ่อตีแม่แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือตอนเป็นมนุษย์อะชอบข่วนสามีก็เลยตายมากลายเป็นเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาว
หมายถึงว่า <laughs> เขาปูไต่กันเฉยๆหรือว่าเขา
เขาอาจจะแบบมีวิวาทะกันแล้วก็แบบ
อาจจะฟ้อนเล็บ
อ๋อ
ข่วนฟ้อนเล็บ
ฟอน ข่วนใส่อ๋อเป็นนาง
อืม
เออ
แมวอย่างงี้
อย่าข่วนสามีนะครับ
นี่ครับ
อือ
ระวังจะเป็นเปรตนะครับ
ระวัง <chuckles> ระวังนะ
แล้วอันนี้หนูมีความถามแล้วถ้าเกิดข่วนภรรยาเป็นเปรตชนิดนี้ปะ
แต่เขาเออเขาดูเหมือนยกพอมันอยู่ในหัวข้อเดียวกันอ่ะแบบพ่อแม่กับสามีมันมันดูเหมือนยกว่าสามีกับพ่อ
เออ
อืม
แม่เป็นเป็น
อืม
tier เท่ากันอะ
เออแต่แบบเอาแล้วผู้หญิงข่วนถ้าเกิดสมมติว่าสามีข่วนภรรยาอย่างเงี้ยก็ไม่มีไม่มีบอกนะว่าจะกลายเป็นเปรตชนิดนี้
เออ
คือมันเป็นต้องพูดกันตามตรงยุคนั้นเป็นยุคที่ระบบศาสนาที่ชายเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองว่าสามีเป็นเหมือนผู้น
อืม
เออ
อื ม
ำจะเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วเออเป็นเหมือนผู้ปกครองภรรยาเวลาบอกว่าผิดประเวณีเนี่ยเห็นแม้กระทั่งการวาดรูปนรกที่มีคนปีนต้นงิ้วเพราะผิดประเวณีเนี่ยมีแต่ผู้หญิงปีนไม่เห็นผู้ชายปีน
อืม อืม อ้าวเหรอไม่เคย
อ
บ้างอ่ะ
สังเกตเลย
ืม
อ่ะต้องลองสังเกต
อืมอืม
สมัยก่อนค่อนข้างให้บทบาทผู้ชายมากกว่า
อืม
อืม
ขนาดคนตัดสินพญายมยมทูตทั้งหลายยังไม่มีผู้หญิงเลย
อ่าเป็นผู้ชายใช่
อ่า
อืม
มัน
ท่านยมจะหนวด
อืม
อย่างนี้
ต้องเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นระบบความเชื่อที่รับใช้ยุคสมัยนั้น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งเป็นกรรมที่เกิดจากอาชีพที่ไม่บริสุทธิ์
อืม
ก็คืออสิสเปรตจะเป็นเปรตที่ไม่มีหัวแต่ว่าจะมีตาและปากอยู่ตรงอก
เฮ้ย แปลกมากเลยว่ะ
อืม
ใช่ซึ่งการที่จะเป็นเปรตชนิดนี้มันเกิดจากการที่ประกอบอาชีพไม่บริสุทธิ์ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างมาเช่นเพชฌฆาตที่ฆ่าโจรแต่หนูก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ก็เขาทำตามหน้าที่ไหมนะ
อืม
เพชฌฆาตที่ฆ่าโจร
ใช่
ไม่สุจริต
ไม่บริสุทธิ์
อ๋อ ไม่บริสุทธิ์ อ่า
อืม
เอ่อ ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็อาจจะเพราะเรื่องการเข่นฆ่าแหละ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นไปด้วยหน้าที่ไหม
เออแต่ ก็อาจจะใช่นะ
นั่นน่ะสิ
อืม
อืม แต่ว่าสุดท้ายพอเขาต้องมารับงานเนี้ย
อืม
มันก็คงต้องยอมรับผลกรรมไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืมมันก็คือการคิว
อืม
อืม
คนนะเนาะ
อืม
อืมอืม
อืม
หมายความว่าแบบเขาพอมันอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยเขาอาจจะอยากให้คนซึมซับเรื่องการเมตตากัน
อืม อาใช่
อืม
อะไรมากกว่า
คือมันแบ่งฝ่ายนะ ทางโลกกับทางธรรมอะ
อืม อืม
ทางธรรมคงจะไม่สามารถ support ได้ ฆ่าไปเลยแม่งไม่บาปมันคงทำไม่ได้อะมันก็คงต้องแบ่งไว้
อ่าอ่า อืมอืม
เออ บาปนะ บาปนะ อย่าไปทำ
แล้วก็จะมีเปรตที่มีวิมานเหมือนกับเทวดาเรียกว่า
มี
อืม
เวมานิกเปรตก็คือถ้าสมมติกลางวันเป็นเทวดากลางคืนเขาจะกลายเป็นเปรตแต่ถ้าสมมติว่ากลางคืนเขาเป็นเทวดากลางวันเขาจะกลายเป็นเปรต
หมายถึงว่าเขาแค่รูปลักษณ์หรือว่าเป็นสถานะเลย แค่สลับกลางวันกลางคืน
ก็คือสถานะรูปลักษณ์ด้วย
อืม อืม
กรรมอันนี้เกิดจากการที่เป็นคนทำบุญทำทานแต่ว่าไม่รักษาศีล
อ๋อ ทำบุญทำทานก็เหมือนแสดงออกว่าฉันน่ะเป็นแบบ
ใช่จ้า
พ่อบุญทุ่มนะทำบุญเยอะๆแต่ฉันทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้
ใช่จ้า อ่าแต่ฉันผิดศีล อืม อืมอันนี้หนูว่ามันน่าจะเป็นแบบทำให้เห็นว่าบุญกับบาปมันลบล้างกันไม่ได้
อ่า มันต้องรับทั้งคู่
อืม
อืม
ใช่ไหมอืม
อืมก็นั่นจ้าเลือกเอาว่าจะเป็นเทวดาตอนไหนเป็นเปรตตอนไหน
อุ้ย วาไรตี้ยังวะ
เออซึ่งยังไม่หมดแค่นี้จ้ะ
มี โอ้ มีอีก อืม
มีอันหนึ่งน่าสนใจมากคือเขาเรียกว่าอชัครเปรต
อชัคระเปรต
อ่า เป็นเปรตที่ด่าพระ
เฮ้ย
รู้สึกว่าถ้าเกิด
โอ้โห
เราน่าจะเป็นเปรตกันค่อนประเทศนะตอนนี้
ช่วงนี้ด้วยนะ
แต่มันมีวงเล็บ
ด่า เออ
อ่าการด่าพระตอนนี้หมายถึงคนอาจจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนมีเงินก็ได้
อ๋อ
อืม
มีพระมาขอบิณฑบาตมาขอความช่วยเหลือเนี่ย ไม่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ด่าเปรียบเทียบว่าพระน่ะเป็นสัตว์
อื
เออ อารมณ์เป็นมา
อ่
ม
เป็นเหมือนมาขอกินอย่างเงี้ย
า
เพราะฉะนั้นถ้าตายไปเป็นอัคชรเปรตเนี่ย จะมีรูปลักษณ์เป็นลักษณะคล้ายงูเหลือม ก็คือไปเป็นสัตว์ เพราะว่าไปเปรียบเทียบพระผู้ปฏิบัติดีกับสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง
โอ
อื้ ม
หุยละเป็นงูด้วยนะ แล้วงูมันคือแบบใช้คำว่าต่ำสุดอ่ะ มันเลื้อยไปกับพื้นอะทั้ง
อืม
อืม
หัวทั้งตัวอะไรมันแนบพื้นไปเลยต่ำกว่า
อืม
ก็จะเป็นเปรตที่แปลกเพราะเปรตตัวอื่นเขาจะเป็นเปรตแนวตั้ง
อืมอืม
อันนี้จะเป็นเปรต
เป็น
อืม
แนวนอนอ่า
แนวนอน แล้วเป็นนอนแบบเลื้อยด้วย
นอนแล้วเลื้อยด้วย ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้หนูจำชื่อไม่ได้แต่อ่านเจอมาชอบมาก
อ๋อ
เป็นเปรตที่มีไฟลุกอยู่ในปากตลอดเวลา กรรมคืออะไรรู้ป่ะพี่
เฮ้ย
มันคือการที่มีคนมาขอข้าวเรากิน และเราให้ข้าวร้อนๆกับเขา เราจะกลายเป็นเปรตที่มีไฟลุกอยู่ในปากตลอดเวลา
นี่ผมไม่รู้ว่า
คือบางทีอะเราแค่อยากให้แบบกินร้อนๆ แต่อีกในนึงเขาบอกว่ามันคือการที่เราจงใจอะให้ของร้อนเขาเพื่อที่เขาจะได้ไม่มาขอเราอีก
อ๋
ไปแกล้งเขา
อื
อืม แต่จริงๆแล้ว
ม
อ
เปล่า อยากให้กินแบบกินร้อนช้อนกลางไง เออ กินร้อนๆอร่อยๆ
อืม
แต่เขาก็คิดว่าแบบเนี่ยให้แบบนี้แสดงว่าไม่อยากให้เขามาขออีก
เออมันเป็นที่เจตนาอยู่นะ
อ๋อ
แต่มันมีคนเคยทำแบบนี้ในประวัติศาสตร์ตอนรัชกาลที่สี่บวชเป็นพระ
อืม
เฮ้ย
ไปบิณฑบาต
อืม
อืม
แล้วมีศัตรูทางการเมืองไปดักใส่บาตรท่านบาตรเนี่ยเป็นเป็นเหล็ก
แล้วแกล้ง ไปแกล้งท่านเหรอ
อืม
ใช่เอาข้าวต้มร้อนๆใส่ให้ท่านถือบาตรไม่ได้
อืม
วินี่คือเรื่องจริงเหรอ
นี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์
อุ้ย
อ๋อ
เอาข้าวต้มร้อนๆใส่บาตรให้ถือไม่ไหว เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเรื่องเปรตนะก็อาจจะเป็นเคสคล้ายๆกัน
เออ ไอคนนั้นเป็นแน่ๆละเป็น
เป็นเปรตที่มีไฟลุกในปาก
ตอนแรกนึกว่าด่าแซบแบบ
อืม
อืม
ด่าด่าแล้วลิ้นติดไฟ
ได้ใช่
เพจนี้อ่ะ
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
<chuckles>
มีประเภทหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากอาจจะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม อืม
ก็คือมหิทธิกาเปรต มหิทธิกาเปรตเนี่ยเป็นเปรตที่รูปร่างงามเหมือนเทวดาแต่ว่าจะมีอาการหิวโหยตลอดเวลาแล้วก็ชอบกินของสกปรกเพราะว่าเมื่อเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยได้บวชเป็นพระภิกษุสามเณร ได้รักษาศีลอย่างดีแต่ว่าเกียจคร้านในการปฏิบัติธรรมยึดติดในราบยศสรรเสริญชื่อเสียงเงินทองอ่าก็เลยตายไปเป็นมหิทธิกาเปรต อันนี้เป็นเคสที่น่าสนใจมากว่า อย่าว่าแต่คนธรรมดาภิกษุสามเณรเมื่อตายไปก็กลายเป็นเปรตได้ด้วยเช่นกัน
อื้อหือ
อืมเนี่ยอันเนี้ยเราจะเห็นเลยว่าการที่เธอจะได้เป็นเปรตอะมันไม่ได้มีแค่กรรมของการตีพ่อตีแม่แล้วก็รูปลักษณ์ของเปรตมันมีเยอะมากๆบางบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับกรรมโดยการแบบเจ็บปวดอะแต่สิ่งที่ต้องทำอย่างการกินอ้วกหรือกินอาอาจมอะไรพวกเนี้ยมันก็ดูทุกข์ทรมานนะ
อ่า โอ้โหแปลว่าแบบบาปกรรมที่ทำเอาไว้อะมันมีความหลากหลายมากๆเลยนะที่จะทำให้เขากลายเป็นเปรตแต่ละประเภทได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขากระทำมันอาจจะเล็กบางทีมันอาจจะเล็กจะน้อยแต่ว่าในความเชื่อตามพระพุทธศาสนาก็คือทุกคนต้องถ้าทำอะทุกคนต้องเป็นเปรตอยู่ดีผมใช้คำว่าวาไรตี้จะบาปไหมวะ
มันวาไรตี้จริงพี่
มันมันวาไรตี้มากๆเลยเนอะแล้วลักษณะแต่ละตัวมันดูแบบทำเป็นการ์ตูนได้เลยพี่ผม
ใช่
ผมว่าไททันอ่ะอย่างที่อืมน่าจะใช่นะ
ลอกมานั่นแหละญี่ปุ่นนั่นแหละ
อืมน่าจะใช่นะ
ใช่
เพราะญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เหมือนรับวัฒนธรรมศาสนาพุทธมาเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
เราว่าน่าจะมีเรื่องของเปรต
แล้วผมมีคำถาม สมมุติเราเป็นเปรตแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีหลุดพ้นจากการเป็นเปรตไหม ต้องทำยังไงถึงจะหลุดพ้นกรรมนี้ไปได้
เฮ้ย น่าสนใจ
อืม How to สู่พ้นจากทางเปรต
เออ
อืม
<chuckles>
คือที่จริงเนี่ยเปรตทุกชนิดเนี่ย
เออ
สามารถพ้นทุกข์นี้ได้หมด ในการชดใช้กรรมของตนก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันมีกรอบเวลา
อืม
อ๋
อ๋อ
สมมุติผมไปถุยน้ำลายใส่วัดแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วกลายเป็นเปรตชนิดท่านต้องกินน้ำลายตัวเอง
เออ
มันก็จะมีกรอบกำหนดเวลาว่ากี่ปี
เฮ้ยเหมือนติดคุกเงี้ยเหรอ
อืมเออ
ใช่แต่กี่ปีนี่ไม่ใช่น้อยๆนะบางครั้งเนี่ยบางครั้งก็น้อยบางครั้งก็เป็นร้อยเป็นพันปีหรือ
อ๋อ อ๋อ
อืม
บางครั้งก็เป็นกัปเป็นกัลป์ถ้าเกิดกรรมชั่วที่เราทำเนี่ยมันเยอะแยะหนักหนา
เออว่ะอืม อืมอืม
อืม
สาหัสแต่จะมีเปรตตนหนึ่งประเภทหนึ่งแล้วกัน
เออ
ที่เราเล่าไว้ว่าสามารถรับส่วนกุศลได้
อืม
อ๋อตัวแรกสุดเลย
อืม
อ
เออ
ใช่ไหม่
าจะพ้นกรรมไวกว่าเพื่อนเพราะสามารถรับผลบุญจากญาติพี่น้องได้
เออ
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อืมอืม
มันก็เป็นเหมือนถ้าเป็นระบบเรียกว่าเหมือนไปลดจำนวนวันรับโทษได้อ่ะอ่า
อื ม
ซึ่งมันก็จะมีประเพณีทางศาสนาพุทธอย่างที่เรียกว่าปุพพเปตพีคือการที่ลูกหลานเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษถ้าเกิดใครรู้จักบุคคลคนหนึ่งในพุทธประวัติพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเคยเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่แคว้นมคธและท่านก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรดาบรรพบุรุษซึ่งบรรพบุรุษจำนวนมากที่เป็นเปรตเนี่ยมาอนุโมทนาสาธุรับส่วนบุญในครั้งนั้นไปด้วย
อืม อ
อืม
อันนี้เคยเกิดืขึ้นในยุคพุทธกาล
ม อืม
แต่มันก็มีข้อแม้บางอย่างเปรตที่จะรับส่วนบุญต้องเป็นเปรตชนิดที่รับส่วนบุญได้เท่านั้น
ซึ่งก็มีแค่
หนึ่งประเภทเดียว
ประเภทเดียวอ๋ออืม
ประเภทเดียว
ส่วนผู้ที่จะทำบุญให้ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเป็นใจบริสุทธิ์ไม่ใช่คนที่ตกในบาปไม่ใช่คนที่เป็นคนชั่วคนร้ายว่าง่ายๆ
อ่า
อืม
ถึงจะทำบุญให้ได้ก็คือสภาพต้องพร้อมทั้งคนรับและคนให้ถึงจะรับ
เออ
อืม
ส่วนบุญได้
เออมีมีเงื่อนไขทั้งฝั่งที่ให้และฝั่งที่รับเลย
อืม
คือพอเราพูดมาทั้งหมดเราจะเห็นเลยว่าเปรตจากวิวัฒนาการเริ่มต้นในศาสนาฮินดูมาถึงพุทธเนี่ยมันไม่ใช่วิญญาณชั่วร้ายที่เราเคยเข้าใจผิดกันเหมือนดูในหนัง
อืม อืม
อืม
ตัวใหญ่ๆทะมึนน่ากลัว
อืม
อืม
แต่ก็คือสภาวะหนึ่งของความทนทุกข์ทรมาน
อืม
มันคือภาพของความน่าสงสารนะ
อ่
น่าเวท
อืม
า
นารอรับความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่
อ่า
อืม
อืม
ขอส่วนบุญอย่างเดียว
อืม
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 ไม่ได้ไปกินตับใครอะไรยังไง
ใช่ เพราะว่าที่เราฟังมาทั้งหมดไม่มี
อืม
skill ในการทำร้ายคนอื่นด้วย
ใช่
อืม
อืม
คือสภาพของพวกเขารับความทรมานและรอความช่วยเหลือจากคนเท่านั้น
ถือว่าเป็นตัวตนที่ถ้าต้องเป็นแล้วอะก็น่าสงสาร
อืม
อืม
เพราะว่ามีแค่ชนิดเดียวที่รับส่วนบุญได้ด้วยซ้ำ
อืม
ตัวอื่นๆก็คือต้องชดใช้เวรกรรมกันไปจะพันปีร้อยปีหรือชั่วกับชั่วกันใช่ไหม
อืม
แต่ถึงที่สุดเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราบอกว่าโอ้ยชีวิตเราดูจะเป็นเปรตได้ง่ายเหลือเกินเฉพาะ
เออ
นั่งคุยกันวันนี้นั่งย้อนไปชีวิตนี่ทำอะไรมาเนี่ยกลายเป็นเปรตกี่ร้อยกี่พันปีแล้วเนี่ย
อืม
มันมีคำว่าเจตนาเออคน
อืม
เออเออ
เราทำอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันจะได้บุญมันก็ได้เจตนามันจะบาปมันก็ได้เจตนาสมมุติว่าวันนั้นเราอยู่ในวัดแล้วเรากินอะไรเข้าไปในปากโอ้แล้วมันขมเราเผลอพ่นปริ๊ดใส่พื้นวัดเราคงไม่เป็นเปรตด้วยสาเหตุนี้เราไม่ได้เจตนาทำนี่
อืม
อ่
อืม
อืมมันก็ต้องดู
า
detail กันนะแบบสมัยในคัมภีร์ก็ต้องดูรายละเอียดกัน <chuckles>
หรือแม้
ท่านยมก็อาจจะต้องแบบอ๋อโอเคเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
หรือแม้แต่ข้าวต้มอ่ะ
เออข้าวต้มใส่
ข้าวต้มเคสข้าวต้มที่เราบอกอ่ะ
รัชกาลที่สี่
อ่
เออ
สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปถวายพระอย่างเงี้ยเราเอาข้าวต้มร้อนๆอยากจะให้กินตื่นๆตอนเช้าเนี่ย
เออ
มันคงไม่บาปจนเราต้องกลายเป็นเปรตแล้วมีไฟลุกในปากใช่ไหมล่ะนั่นแหละทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจตนาทั้งนั้น
อืม
เหมือนคำว่าเจตนาเป็นตัวตั้งแหละ
อืม
เออ ๆ
ถ้าเกิดเผลอเลอบังเอิญน่ะเราคงไม่ต้องตกกลายเป็นเปรตหรอก
อืมๆ
โหไม่งั้นคงมีเปรตเพ่นพ่านเลยนะเราว่า
ก็ไม่แน่นะ ทุกวันนี้ก็ได้ยินบ่อย ๆ อีเปรต เดี๋ยวก็อีเปรต อีเปรต <chuckles> ก็ได้ยินบ่อยเยอะอยู่นะ
<laughs> ที่ที่จริงลงไปทางใต้เนี่ยที่เราเล่าเรื่องทางใต้เนี่ยเปรตเยอะมากเลยนะแล้วตะโกนเลยนะไอ้เปรต
อืม ๆ อา เป็น เป็นภาษาเขาเปล่า หรือว่า <chuckles> เป็นภาษาเขา
ใช่ ภาษาด่าเขา
ภาษาด่ากับไอ้เปรต
ภาษาเขาเออๆ
พูดเรื่องใต้พอดี
เออ
ที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเปรตเหมือนกัน
อืม
อ่านั่นก็คือประเพณีศาสตร์เดือนสิบซึ่งในประเพณีนี้มันจะมีพิธีกรรมที่เรียกว่าพิธีชิงเปรตตามความเชื่อเดิมเนี่ย
อืม อืม
อืม
เปรตที่รับส่วนบุญได้มีอยู่แค่ประเภทเดียวถูกปะ
อาใช่
อืม
แต่เหมือนกับว่าปัจจุบันอะมันมีวัฒนธรรมที่คนสามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตได้ในพิธีชิงเปรตอะซึ่งอันเนี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันไปขัดกับหลักความเชื่อหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่แค่การทำบุญให้กับเปรตบรรพบุรุษอะมันคือการทำบุญเผื่อแผ่เปรตตนอื่นๆด้วย
อืม อืม
อืม
อืมซึ่งพิธีกรรมอะเขาจะแบ่งออกเป็นสองวันอย่างที่บอกว่าเราเรียกว่าศาสตร์เดือนสิบถูกไหมคะแน่นอนว่ามันต้องจัดขึ้นเดือนสิบแต่ภาพจำคนเดือนสิบคือเดือนตุลาถูกปะแต่ถ้าเกิดเรานับตามปฏิทินจันทรคติเนี่ยเดือนสิบมันคือเดือนกันยา
อา เออ เออ ประมาณเดือนกันยายนอา
อ่า โดยพิธีกรรมเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองวันวันแรกก็คือวันแรมหนึ่งค่ำ
อืม
เดือนสิบจะเป็นการเรียกว่าวันรับเปรตหรือว่าวันรับตายายส่วนอีกวันนึงก็คือวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบจะเป็นวันส่งเปรตหรือว่าส่งตายาย
อืม ส่งตายาย
ก็คือตอนแรกรับแล้วแล้วก็อีกวันนึงอ่ะเป็นวันส่ง
มาถวายข้าวอาหารอะไร รับทานกันเสร็จปุ๊บ ก็กลับ ส่งกลับ อืม
ใช่ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานอย่างที่เราบอกแหละว่ามันคือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษรวมถึงผีเปรตตนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีลูกหลานมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้
อืม อา อ๋อ
อืม
ก็คือเหมือนแบบเปิดกว้างขึ้น
อืมจาก
ไม่ใช่แค่ เอ่อ เรื่องเปรตชนิดเดียว แต่ว่ารวมถึงผี ส วิญญาณต่าง ๆ อาจจะไร้ญาติ หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้แบบได้รับส่วนกุศลไปด้วย
อ่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะมี in detail ที่น่ารัก
อือ ๆ
ถึงไม่ได้บอกว่ามันเป็นมันคือความน่ารักแต่มันคือการกระทำที่น่ารักอย่างที่บอกว่าเปรตบางตนน่ะ
อือ ๆ ๆ อืม
บาปหนามากไม่สามารถเข้าวัดได้เขาจะเอาของส่วนหนึ่งอะพี่ไปไว้นอกวัดเพื่อให้เปรตที่ไม่มีญาติอะได้กิน
อืม
อ๋อ เออก็คือเผื่อแผ่เลย ออกไปข้างนอกบ้าง
ใช่
อ้าว แปลว่าเปรตที่บาปหนา ตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ย ก็สามารถรับส่วนบุญได้แล้ว แค่เข้ามารับในวัดไม่ได้
ก็ถ้าเล่าตามประเพณีก็แสดงว่ารับได้เนี่ยอันนี้หนูเลยบอกในตอนแรกว่าไม่รู้ว่ามันไปขัดกับหลักความเชื่ออะไรหรือเปล่าอืมแต่ที่อ่านเจอมามันประมาณนี้
เออๆ อืม ๆ เออ แต่เราว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบการ ปลูกฝังให้คนรู้สึกเมตตารู้สึกแบบเออได้ทำบุญทำทาน
อืม
หรือว่าให้ความสำคัญกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหนึ่งก็คือรำลึกถึงบรรพบุรุษ
อืม
สองก็คือการแผ่เมตตาแหละถ้าเราไปจำกัดว่าไม่ตัวนี้ให้ให้ไม่ได้นะตัวนี้ให้ไม่ได้มันก็เหมือนกับไปจำกัดขอบเขตการทำบุญทำทานของเขาไง
อืม อ่า หนูว่ามันน่าจะเป็น
อืม
mindset ของเรื่องการที่แบบไม่ได้ทำแค่พวกพ้องหรือแค่ตัวเองอะ
อืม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 
มันอารมณ์เดียวกับการแบบ อันนี้อาจจะเหมือนนอกเรื่อง เหมือนการการปลูกต้นไม้อะ
อืม เออ
มึงอาจจะยังไม่ได้รับผลในวันนี้หรอก แต่ในอนาคต
เฮ้ย
สิบ ปี สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี ลูกหลานหรือคนที่อยู่ข้างหลังอะ น่าจะได้รับผลประโยชน์จากต้นไม้ต้นนี้ อาจจะเป็นร่มไม้หรือว่าอาจจะเป็นผลจากต้นนี้
อันนี้กำลังประกวดนางงามอยู่ป่ะหรือว่าอ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้จริงๆ
อ๋อจริงๆนะ
เออ มันเนี่ย มันอาจจะเป็นแบบจุดเดียวกันกับแบบการทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่แค่ตัวเองหรือครอบครัวตัวเอง
อืม โอ้ดีนะจริงๆก็เป็นประเพณีที่น่ารักนะไม่ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนชิงเปรตแย่งของอะไรกันน่ะอย่างใน
อืม
story ก็
อืม
เออมันไปสนุกกันแล้วมันได้บุญด้วยอะไรเงี้ยอืม
อ่ะอันเนี้ย มันก็จะมี detail แหละ ชาวบ้านเนี่ยจะรวมตัวกัน ก็จะมีการจัดตั้งสำรับที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือขนมสารทเดือนสิบจะประกอบด้วยห้าอย่าง
อืม
ก็คือขนมลาจะเป็นตัวแทนเสื้อผ้า แล้วก็ขนมฮองเนี่ยจะแทนแพรสำหรับการเดินทาง ขนมกงหรือขนมไข่ปลาเนี่ยแทนเครื่องประดับ แล้วก็ขนมเจาะรูหรือว่าขนมแบซัมเนี่ยจะแทนเงินสำหรับใช้จ่าย แล้วก็ขนมบ้าเป็นตัวแทนของเล่น ซึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะจะเรียกว่าขนมเดือนสิบ
อืม
อ่ะแล้วก็ในพิธีเนี่ยชาวบ้านจะรวมตัวกัน เตรียมเอาของเซ่นไหว้เนี่ยมาทำพิธีที่เรียกว่าตั้งเปรต จากนั้นก็จะนำของเซ่นไหว้เนี่ยไปไว้ที่ลานสูงๆเรียกว่าลานเปรต อย่างในพิธีที่บอกว่าเห็นเป็นเปรตมาแย่งของกัน
อ่า อ่ะบนไอ้ที่บอกว่าเป็นแท่นแล้วมีเสา
อืม
ใช่
อืม
สูงๆเอาเขาเรียกว่าร้านเปรต
ใช่ ซึ่งหลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์แล้วเนี่ยของไหว้ส่วนหนึ่งจะมีการแบ่งไว้พระก่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะ
อ่า
จะเอาไว้ทำพิธีที่เราเรียกว่าชิงเปรต ที่เราจะเห็นภาพกันก็คือจะมีคนเข้าไปแย่งของอันนั้นโดยเฉพาะเด็กๆ
อืม
คือตอนแรกหนูมีความสงสัยไว้ว่าการที่เราแบบไปแย่งของเปรตมันจะทำให้เราได้บุญยังไงวะ มันคือของที่ให้เปรตนึกออกปะ
อืมอืม
แต่ใน
อืม
อืม
ความเชื่อเขาบอกว่าของที่เราได้มาจากการชิงเปรตอ่ะมันจะเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลโดยเฉพาะกับลูกหลาน
อืม
อืม
แปลว่าการไปเอามาก็ไม่ได้ทำให้แบบมีผีตามหรืออะไรอย่างที่เรากลัวๆกัน
อืม
เป็นเรื่องความเชื่อว่าเขาน่าจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็เหมือนเสริมดวงชะตาเราด้วยลูกหลานเราด้วยอะไรอย่างงี้อืม
อืม ใช่ เพราะว่าตามความเชื่อเปรตคือผีบรรพบุรุษณตรงนี้ถูกไหมล่ะ
อาๆใช่ๆๆ
อืม
อืม
อืมๆ
จากใต้แล้วไปอีสานกันบ้างอีสานก็จะมีประเพณีที่คล้ายกัน
อามีอืม อืม
เรียกว่าบุญข้าวประดับดินกับบุญข้าวสาก มาฟังที่บุญข้าวประดับดินก่อนจะทำขึ้นประมาณวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า
อืมเดือนเก้านะเมื่อกี้เดือนสิบ
อ่า อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้ก่อนใช่ไหมอืม
เป็นก่อน เป็นเดือนทางจันทรคติ
อืมๆ
เป็นความเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ประตูนรกเปิด
อืม
อืม
อืมบรรดา
อืมก็คล้ายๆกัน
อ่ะคล้ายๆกัน
อาคล้ายๆกัน
บรรดาดวงวิญญาณผีเปรตทั้งหลายได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
อืม
ซึ่งบรรพบุรุษเนี่ยกลับมาใช่ไหม ลูกหลานก็จะเตรียมตัว ทำพิธี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนอีกงานหนึ่งคือบุญข้าวสากเนี่ยก็จะเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณผีบรรพบุรุษที่เป็นเปรตเช่นกันทำขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบก็คืออยู่ในช่วงเดือนสิบช่วงเวลาเดียวกันกับที่ภาคใต้ทำเลย ประเพณีพิธีกรรมทั้งหมดเนี่ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป้าประสงค์ของเขาเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนการสั่งสอนทางอ้อม ให้คนโบราณเนี่ยได้เห็นว่าเออบรรพบุรุษจากไปเรายังระลึกถึงอยู่รวมถึงการมองดวงวิญญาณเปรตทั้งหลายเนี่ยเป็น เหมือนเพื่อนที่อยู่ในอีกภพอีกภูมิหนึ่งหมายถึงเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมยากเขาจมอยู่ในความน่าเวทนา
อืม
เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ให้เขาเนี่ยพ้นจากสภาพความทุกข์ตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญมากก็คือเรื่องเปรตมันเป็นการสอนทางอ้อม ของคนโบราณ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีระบบการสอนเอาง่ายๆว่าเด็กสมัยก่อนไม่ได้ไปเรียนหนังสือและมีวิชาหน้าที่พลเมือง
อืม
การสอนมันต้องสอนผ่านจารีตผ่านประเพณี ก็สอนให้รู้กันว่าเอาถ้าเราไป มีคนมาขอความช่วยเหลือใช่ไหมถ้าเกิดวิชาหน้าที่พลเมืองบอกเราต้องมีความอบอ้อมอารีแต่สมัยก่อนก็ไม่ได้สอนแบบนี้เขาสอนแบบ
อืม
โอ้ถ้าเกิดมีคนมาขอข้าวแล้วเอาร้อนๆให้กินตั้งใจแกล้งเขาเนี่ยกลายเป็นเปรตมีไฟตามอยู่ในปาก
อืม
อา
อ่าการสอนให้รักษาความสะอาดคนเมื่อก่อนจะบอกว่าเราต้องดูแลพื้นที่ให้ถูกสุขลักษณะถ้าเป็นยุคนี้นะยุคก่อนก็ถ้าถุยน้ำลายใส่วัดนี่เธอ กลายเป็นเปรตกินน้ำลาย
อืม
มันคือวิธีการสอนที่รับใช้สังคมบ้านเมืองในยุคนั้นๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกรอบกฎเกณฑ์กติกาทางสังคมนี่แหละที่ให้คนเนี่ยอ่ะเรียกว่าละเว้นความชั่วแล้วก็ทำความดี อันนี้มันคือแง่มุมที่ งดงามในสังคมช่วงหนึ่งแล้วมันก็เป็นมรดกวัฒนธรรมเนี่ยที่ส่งจากยุคหนึ่งมายุคหนึ่งด้วย
อืม